คนมึงต้องรู้คือมึงต้องอยู่จังซี่มึงไว้สมองมึงบ่เอาหยังเลย ซื่อบื้อครับเป็นคนซื่อบื้อเอ้ย
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับสวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างพลาดมันมันมองเห็นไหมไฟแล้วบอกว่า เห็นว่าเมื่อเช้าบอกว่าไฟที่แล้วก็มองไม่เห็นไฟนี้เป็นไง
ก็ครับโดนครับ
มัน จังหวะเดียวกันเลยไหมคล้ายๆกันเลยไหมมีอะไรจะบอกแฟนคลับที่เชียร์เราหน่อยไหมครับ
ก็วันนี้ทำเต็มที่แล้วขอโทษนะครับ
สู้ต่อไปนะครับน้องชาย แล้วเมื่อเช้ามีอะไรจะบอกแฟนมวยหน่อยเราน้ำหนักเราลงไปขนาดนั้น วิ่งเพลินไปหน่อยหรือว่าไง
ครับวิ่งเบิร์นครับบรรยากาศดีครับ
เออ <laughs> แสดงว่าชอบวิ่งเหรอเออ เราน้ำหนักถ้าอย่างนี้แสดงว่าต่ำสุดเราชกน้ำหนักเท่าไหร่ได้ครับเนี่ย
ร้อยร้อยร้อยเก้าร้อยสิบร้อยสิบได้อยู่ครับ
โอ้ร้อยเก้าร้อยสิบได้ แต่น่าจะไม่มีคู่นะร้อยเก้าร้อยสิบนะร้อยสิบสองนี่ก็ถือว่าปกติ
ได้ ครับ
ไม่ไม่ได้ใหญ่ไปเป็นเวทชกปกติทั่วไปอยู่แล้ว ทีนี้ชนะแล้วแจ้งเกิดแล้ว อยากจะล่าแค้นใครบ้างไหมไอคนที่เราเคยแพ้มา อยากเจอใครที่สุดถ้าถ้าคนที่เราแพ้มาเนี่ย
อยากเจอ แล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่าครับ
อ่าแล้วแต่เขาจัดให้เลยนะ
ครับ
เดชพิชัยก็ได้นะใครก็ได้นะ
ได้ครับ
เออนะครับอ่ะพูดอะไรถึงแฟนคลับที่เชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณกองเชียร์ที่คอยเชียร์ครับผม วันนี้แจ้งเกิดแล้วครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ
ครับผมครับ
อาการบิ๊กแบงค์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดนหมัดใช่ไหมแล้วก็กรามข้างซ้ายไอ้ข้างขวานี่แหละข้างขวาที่โดนเขาเจ็บ แต่ก็ไม่น่าจะหักเพราะว่าเขาอ้าปากแล้วก็ขบกรามได้ สมดุลดีไม่มีปัญหาไม่ได้โยไม่ได้อะไรแต่ช้ำ
อืม แต่แต่เขารู้สึกเหมือนยังยังพูดไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยชัดยังไม่ค่อยชัด
ถนัดเลยนะเท่าไหร่อาจารย์
แต่ให้ดีอาจจะต้องไปเอ็กซเรย์ดูซะหน่อยเพื่อความชัวร์แค่นั้น
อืมแต่คืออาจารย์หมอเช็คเบื้องต้นแล้วอาจจะไม่ได้รุนแรง
ไม่น่าจะคือไม่น่าจะหักไม่น่าจะหลุดอะไรเบื้องต้น
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์หมอครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องชายครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยโหโหดจังเลยนะ
ครับ
มันเต็มเต็มๆเลยนะ เห็นจังหวะเห็นช่องพอดีนะ
ครับ
อ่าไฟนี้นี่แล้วเมื่อเช้าที่รถนานๆแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมเห็นตอนเดียวมันวิ่งตั้งนาน หรือว่าไม่มันเหงื่อออกยาก
นะครับ
เหมือนออกกำลังกายมาแล้วก็ออกยากเลยครับเหงื่อมันออกยากครับ
อ๋อเดี๋ยวยากอยู่ ไฟต์นี้ต่อยร้อยเท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่หกครับ
ร้อยยี่สิบหกไฟต์น้ำหนักเราสักเท่าไหร่ดีที่ว่าจะเป็นน้ำหนักเก่งเรา
ก็ปล่อยต่อยก็ได้ครับสบายร้อยยี่หกก็สบายอยู่ครับแต่ร้อยยี่สี่ยี่ห้าก็ได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ อยากเจอใครตอนนี้ คิดว่าอยากจะขึ้นไปเจอพี่คนไหนอะไรยังไง
ก็
ที่ที่ที่คิดไว้ที่ที่เล็งเล็งไว้
ก็ยังครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดให้เจอครับ
อืม
ก็มีหน้าที่ซ้อมครับทำร่างกายรออย่างเงี้ยครับ
เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่นะ
ครับผม
เจอใครก็ได้โปรโมเตอร์เลย
ครับ
อ่ะมีอะไรจะฝากพูดกับแฟนแฟนคลับกันหน่อยครับ
ฝากขอบคุณแฟนมวยทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
อืมโอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับต้นนี้ครับ เป็นไงบ้างไฟต์นี้ครับน้อง
ตอนนี้ซ้อมหนักเป็นสองเท่า เพราะว่าเราต้องขึ้น weight มา
อ่า
ขึ้น weight มา weight เรา
ถอดก็ได้เพียงเสียงมันไม่ค่อยออก
weight เราเปิดมาร้อยยี่สี่ร้อยยี่ห้า
อืม
แต่ว่าตัวตัวต่อยมันหามันหายาก
หายากแล้ว
มัน
ตัวเราใหญ่ด้วยนะ
ใช่ตัวตัวน้ำหนักน้อยเองน้ำหนักผมน้อยนะที่ถึงถ้าปล่อยหกสิบเองซ้อมก็เหลือห้าแปดห้าเก้า
อืม ตั้งแต่น้องมาอยู่กับพี่นี่ดูพัฒนาขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นนะ
ครับ ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยเพราะว่าไฟต์นี้เราเขากระดูกดีด้วย
อืม
เราต้อง
ไม่อยากต่อยใครดีกว่า
ซ้อม
เออนี่อ่ะ
ต่อยใครดีกว่า
มาแล้วพี่เดียวครับ
อยากต่อยใครสดเหลือเกิน
เออ
ก็เล็งๆไว้ก็มีวินครับพี่
วินวิน
เออเฮ้ยน้ำหนักอ่ะพอน้ำหนักได้กันนี่
เรามันไม่ไหวทีเดียวผมขอร้อยยี่ห้าเลยไหม
อันนั้นอันนั้นยี่หกอันนั้นยี่หก
เนี่ยผมมันต่อยร้อยยี่สี่ก็ตัดก็ดูใช่ครับ
เออพูดถึงว่าอันนั้นเขายี่หกเราไปอยู่เขามันก็ดูตัวอื่น
น้ำหนักผมน้อยเหลือเกิน
มีเดี๋ยวนี้มีใครต้มยำบุ้งเนี่ยร้อยร้อยยี่หกอ่ะ
ยี่หกผม เนี่ยเนี่ยผม วิ่งวันเดียวผมวิ่งได้แล้วร้อยยี่หกแต่ผมอยากสักร้อยยี่ห้าครับกลางวันนี้ร้อยยี่เอ้ยกลางคืนก็ร้อยยี่ห้าก็ได้เอ้ยกลางวันร้อยยี่ห้าก็ได้
โอ้โหแน่นอนจริงเลยสร้าง
แน่นอนอยู่แล้ว ออก comeback อย่างเดียวแล้ว
ถ้าต่อยใครอะถ้าต่อยใครเนี่ย
โอ้ต่อยซันโวไหม
เออทำเอ้ยเอาใครอยู่ด้วยกันเนี่ย
รอบิน รอบินนะ
วินวินเราก็เอาร้อยยี่ห้าอีกเออ
ได้บินมารอยี่ห้าแล้ว
ได้ได้
แล้วรอว่า
ขอร้อยยี่ห้า
ถ้าวันนี้เราต่อร้อยยี่ห้าก็ไม่ได้ชก
ครับ
มันไม่ มันไม่มีประโยชน์ที่ที่ที่ต้อมจะบอกเฮ้ยร้อยยี่ห้าไหมพี่ไม่จำเป็นเพราะไอ้เนี่ยสรีระโครงสร้างมัน
มันลงขึ้นมาก็ใหญ่อยู่เนาะเออ
มันได้หมดทุกตัวอยู่แล้ว กระดูกมันผ่านแล้วน้ำหนักน้อยเดี๋ยวกูให้ต่อยร้อยยี่สามมันลดไม่ลงมาเดี๋ยว
ครับ เอาร้อยยี่ห้าครับ
เนี่ยต่อยไปแล้วยี่ห้านะ
แต่นี้ก็ซ้อมซ้อมเองสองเท่าครับเพราะว่า
เออดีแล้วดีดี
อ่ะพี่ต้อมฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับ
เราเอง ครับฝากฝากขอบคุณเชียร์ก็ฝากถึงนักนักเสมทีมงานเจ็ดเพชรก็ช่วยดันให้กับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
เพราะว่าพร้อมแล้วพร้อมไปแล้ว
เออ ทางนักเตะบอกว่าพี่ต้อมเนี่ยเรียกง่ายใช้คล่องจริงใช่ไหมครับ คือแบบ
เราก็ต้องมาครับค่ายค่ายเล็กค่ายเล็กก็ต้องมาก็ก็ก็มาช่วยแหละครับ
เออ เออ
เพราะว่าเขาช่วยเราก็ต้องช่วย
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราขอเลือกอยากอยากที่จะล็อกเป้าบ้างว่าเราอยากต่อยอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับพี่ต้อมครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เอกเป็นไงเอกเป็นไงสะดวกไหมเฮ้ยลมมันพัดบอกว่าเออพี่ของนี่หน่อยเป็นไงฟื้นเฟิร์นสติอะไรมั่งยังวะ
ช่วง ปืนแล้วครับ
เอาฟัง
ช่วงจังหวะเร่งพอดีครับผม
อ๋อเร่ง
ครับ เพราะว่าเราว่าจะมาจับตียกสี่ครับ
อ๋อ ก็คือเป็นเร่งที่เป็นยกที่เราวางแผนว่าจะจะจับตีเขาอยู่แล้ว
ครับผม
จะเร่งเครื่องแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
เร่งเครื่องเลยครับ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเอก
ไม่รู้ครับ ผมคิดว่าผมล้มลงไปแล้ว แล้วแล้วผมได้สติผมก็ลุกขึ้นมากรรมการก็บอกว่าให้นั่งลงนั่งลง
เหรอ อ๋อเหรอ
ครับผมผม
พอกรรมการบอกว่านั่งลงนั่งลงนี่คือเรารู้แล้วว่ามัน
ครับ คือตอนนั้นตอนที่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมเพิ่งได้สติครับ
อ๋อเหรอ
แต่ที่ไหนได้ ผมโดนแพ้ไปแล้วครับ
อ๋อเหรอยังเจ็บอยู่ไหมยังเจ็บอยู่ไหมเอก
ก็ยังมึนๆกลางอยู่ครับ
อืม
ช่วงเร่งพอดีครับผม
อืม ก็คือก็เขาบอกว่าเราก็เสร็จเข้ามาสองไฟต์แล้วเนอะ
ครับผม
คิดว่าอยากมีไฟต์ที่สามไหม
ก็ไม่แน่อาจจะได้เจอกันก็ได้ครับแต่เดี๋ยวไปทำฟอร์มมาก่อนก็ได้ครับ
ใช่เลยได้
เพราะว่าแพ้น้องเขา
อ๋อ อ๋อก็พูดง่ายๆคือเอกก็ขออยากจะขอทำฟอร์มแต่อยากเจออีกที
ครับผม อยากเจออยาก
คือก็ยังสงสัยอยู่นะ <laughs> ยังสงสัยอยู่นะ
ช่วงกำลังจะเร่งพอดีครับช่วงเร่ง
อืม น้ำหนักเป็นไงน้ำหนัก น้ำหนักเราไฟต์นี้เป็นไง
ก็ปล่อยขึ้นมาครับ
อืม ก็ปล่อยขึ้นมา มันมันมันไงมันมันมันจะทำให้เราอืดไปไหมหรือว่าทำให้เราไม่คล่องตัวหรือเปล่าคิดว่า
ผมว่า อืดอยู่ครับอืดอยู่แต่ว่าสามยกเราก็ไปเรื่อยๆเลยครับบางลูกเตะขาต่อยหมัดครับ
เหรอ อืม
ก็ยกสี่ว่าจะเป็นเกมของเราเดินจับตีครับผม
อืม งั้นพี่ขอย้อนกลับมาถามเรื่องน้ำหนักหน่อย ถ้าเกิดน้ำหนักที่ดีของเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับเอก
ถ้าร้อยยี่สามกลางวันผมว่าน่าจะประมาณนี้เลยครับเพราะว่าร้อยยี่สามครับผม
อ๋อก็ก็ประมาณ ร้อยยี่สิบสามเมื่อกลางคืนล่ะ
กลางคืนก็อาจจะร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองครับ
อ๋อร้อยเอ็ดร้อยสองแต่ก็ไม่เป็นไรนะโอ้กำลังจะเร่งไงมันน่าเสียดายนะ
ครับช่วงที่ช่วงที่เรากำลังจะเร่งครับ แต่ว่าโดนอะไรผมยังไม่รู้สึกตัวเลยครับ
อืม ยังไงก็ต้องสู้ต่อนะน้องนะ
ครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง
นะนะ ครับ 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 ขอบคุณมากครับน้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวถือเงินก่อนถือเงินก่อนว่าเออรับจริงๆเท่าไหร่ในกองเนี้ยเท่าไหร่
แสนสองครับ
แสนสองครับ
แสนสองเหรอเออจากใครมั่งจากใครมั่ง
ครับผม จากท่านสจและพี่เจี๊ยบ
แล้วก็พี่เจี๊ยบครับ แล้วก็เสียเดชแล้วก็เสียไก่ครับ
อ่า อ๋อ
ครับผม
เป็นไงขึ้นมันบนเวทีมันเกิดเหตุการณ์อะไรมันเกิดเหตุการณ์เลย
ก็ตามเกมเราครับผมตามเกม
ไปเรื่อยครับ
อือฮึ
เราเรามีจังหวะเราก็เลือกเอาครับ
มันล่ะเป็นจังหวะ
ครับผม
คือจังหวะเขายังไงมันเกิดอะไรขึ้นเขาเขากาดตก
ก็ไล่แขนนะครับ
เขาไล่แขน
จังหวะไล่แขนนะครับจังหวะ
ครับขวางหน้าได้
อ๋อเหรอ
เผลอฟันนะ
เราก็ฟันเลยข้างไหนครับ
ข้างซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ข้างไหนโอ้ข้างซ้าย
ครับ
แต่แต่ถ้าเกิดเกมระยะยาวๆนี่เป็นไงคิดว่าเป็นไงครับ
ก็ไม่ไม่น่าก็ไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัว คิดว่าจะเอาใช้ลูกไหนชนะเขาถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ชนะด้วยศอก
ก็ อาศัยเก็บอาวุธแล้วก็ออก
เหรอ
เลือกครับ เลือกเอา
คือเขาทรงเขาคือเขาอาจจะเดินเข้ามาทางทางเหลี่ยมเรามุมเราอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ เราก็รออัดแข้งซ้ายอยู่แล้วครับ
แสนสองแสนสองเราไปทำอะไรเนี่ย
เอาก็เก็บครับ
น่าจะแต่งเมีย
เหรอเฮ้ยเก็บเหรอเฮ้ยพัก
น่าจะเอาไปแต่งเมีย
เฮ้ยไม่เพิ่งเพิ่งแต่งเมียให้พี่ยืมก่อนให้พี่ยืมก่อน ให้พี่กู้ก่อน ให้พี่กู้ก่อน
ไม่มีเมียแล้ว
นครับผม
อ๋อ
เปเปน่าจะไปเปสาว
นี่ไอ้นี่มันสดๆเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยครับ
คิดว่าในในผมถามแชมป์ก็แล้วกัน
ครับ
ในมุมมองของแชมป์คิดว่าไฟต์ต่อไปเขาควรจะเจอใคร
ก็แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์ครับผมผมต่อยได้หมดครับ
อืม
ครับผม
ไม่ถือว่าเป็นเรื่องของการท้า ถ้าเกิดมันมองว่าเฮ้ยต่อยแล้วในมุมมองของคนทำมวยอย่างเราอะ
แล้ว
ต่อย
ครับผม
ได้เสียอ่าได้เสีย
แล้วสนุกอะเออสนุกอะคิดว่าเจอใครดี
แพ้ได้ชนะได้
ก็
เออ
มันก็มันก็มีมุมมอง ถ้าต่อยปานเทพก็ยาว ครับผมต่อยเพชรสมานต่อยอะไรก็ได้ครับผมครับผมครับ
อ๋อ อ๋ออืมก็ก็อยากจะเจอชุดนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมก็เราอยากขึ้นชั้นวัดเกตวัดชั้นนะครับผม
อ่ะ อืมก็จริงก็ก็ได้ก็ทำมวยมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้านะพูดถึงนะ
ใช่ครับผม
อืม
ครับครับ
อ่ะมาที่ตัวเราครับ พูดถึง FC หน่อย
ก็วันนี้ทำได้แล้วครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ทำได้แล้วครับ
ครับ ครับสั้นๆง่ายๆเนาะเดี๋ยวจะไปแต่งเมียอ่าเอาเจอแชมป์พูดทิ้งท้ายหน่อยอ่า
ครับผม
ครับผม
ฝากถึงค่ายของเราหน่อย
ขอบคุณขอบคุณ FC สจรุวันครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนครับผมที่คือทำมวยด้วยใจครับผม เราแพ้ชนะเป็นเกมกีฬา แต่ว่าเด็กสู้ทุกตัวครับ สู้ทุกคนครับผมครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมครับครับครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ